สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yaya Arunchot วันนี้เราไม่ค่อยสบายนะ เสียงก็จะเป็นนิดนึงก็คือ เมื่อวานเราร้อนมากเหงื่อออกเลย เลยไปทำผ้าเย็นมานะคะ ก็ผ้าเย็นก็ไม่เชิงผ้าเย็นเท่าไหร่ ก็เอากระดาษทิชชู่ไปชุบน้ำนะ ให้มันเปียกๆชุ่มๆนะ แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซแค่นี้ทุกคน มันก็เย็นนะ แต่มันไม่ได้แข็ง <coughs> ตามที่เราคาดไว้อะถ้า <coughs> น้ำแช่ช่องฟรีซนะมันก็จะแข็ง แต่ว่าอันนี้มันเป็นทิชชู่ เราก็ไม่รู้มันจะแข็งหรือเปล่าแต่มันเย็นนะทุกคน เออ มันเย็นก็ <coughs> ผ้าเย็นก็ได้ผ้าร้อน แก้ร้อนไปเนาะ แต่เราก็ไม่สบายแล้วเสร็จเราก็เปลี่ยนแบบนี้เลยทุกคน เราจะ <coughs> อันนี้คือมัน <coughs> อันนี้มันไม่มีน้ำอยู่เลยนะ ก็คือเสียงเราเปลี่ยนมาก เราไม่สบายนะ เราก็ยังไม่หายแล้วไม่รู้เราเป็นไร <coughs> เสียงเริ่มดีขึ้นแล้วทุกคน นี่ก็จะได้ผ้าเย็นอย่างนี้เลย ทุกคนลองทำดูนะ แต่ว่าตอนนี้มันตากแดดก็ผ้าเริ่มเปียกแล้วทุกคน แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้ คือเรา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูวิธีทำกันค่ะ อย่างแรกนะคะต้องมีถ้วยสแตนเลสเพื่อให้ผ้ามันเย็นๆเลยเนาะ อย่างที่สองที่ต้องมีก็คือเป็นทิชชู่อย่างนี้เลยนะคะ ทิชชู่อย่างนี้กับอันนี้นะ เราจะทำกันเลย อันนี้เราใช้เป็นทิชชู่แบบทิชชู่ดึงเป็นทิชชู่ม้วนนะทุกคน อ่ะ แล้วอย่างที่สองก็คือ เปิดน้ำเลยค่ะ เอาน้ำเย็นๆเลยทุกคน ผ้ามันจะได้เย็น <laughs> อันนี้เราไม่รู้มันเกี่ยวป่ะนะ ทุกคน มันเย็นแล้ว โอเค แล้วก็บีบน้ำแล้วก็กางออกนะคะ นี่พอเราอันนี้เราไม่ได้บีบน้ำนะ เรากางออกเลย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเปียกๆนิดนึง แล้วก็เอาวางไว้ข้างบนนะคะ ข้างในเราก็เทน้ำออกแล้ว เราก็ไปแช่ช่องฟรีซเลย มาเลย ใส่เข้าไปในนี้ก่อน ปิดเลย เสร็จแล้วเราก็รอนะคะ ประมาณ1 วันก็ได้เนาะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ากี่วันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมาประดิษฐ์กันนะ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้เราชอบระบายสีวาดรูปนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาวาดรูประบายสีแบบประดิษฐ์กันนะคะ บ๊ายบาย